สวัสดีครับ จะมาสอนหว่านแหครับ ทำการพากย์เสียงใหม่เด้อครับ เพราะว่าเสียงมันค่อยครับผม โอเคครับ การหว่านแหเนาะครับเนาะพี่น้อง เฮาก็ จับ เสือกมันก็ยาวๆแบบนี้ครับหว่านแหห่าวนั่นเองครับ จับจอมขึ้นไปสุดแขนครับผม แล้วก็ทบลงมา ได้สัดส่วนแล้วก็ อ่าทบลงมาอีกรอบนะครับ ให้มันได้ขนาดพอดี นะครับผมแล้วก็จับ นี่ครับวิธีจับประมาณอยู่ในวิดีโอเนี่ยนะครับ บัดนี้เราจะมาแบ่งแหครับผม อ่าก่อนอื่นบางบางคลิปนะครับก็จะ เอามาทางด้านนี้นะครับ แต่ว่าส่วนมาก ก็จับให้มันอยู่ข้างในก็ได้นะครับ บางคนก็จับข้างนอก บางคนก็จับข้างในแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะจับข้างในครับ แกงขึ้นมาครับ แกงขึ้นมาขึ้นบ่าไหล่เนี่ยนะครับผมแนวข้อศอก อ่าต่อไปก็ทำการรวบแหครับผม รวบแห อ่าคลี่คลี่ออกนะครับผม อ่า แบ่งครึ่งนั่นเองนะครับ แบ่ง อ่าไล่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 มาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ แยกกันออกแบบนี้เนาะพี่น้อง <laughs> อ่าถ้ามันของนี่บ่ได้นะครับผมเนี่ยในตามวิดีโอนี่มัน มันของมันจะบ่แตก ก็เลยทำการคลี่ออกมาใหม่ เห็นบ่ครับมันก็ของสักหน่อยนะครับแห่งยานบ่แตกลองเบิ่งครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เวลาหว่านหว่านขึ้นสูงๆนะครับ สูงเกินหัวนะครับผม มันสิได้ แตกกระจายนะครับ มีนักปราชญ์ เพิ่นได้สอนไว้โยน อ่าเตรียมพร้อมนะครับเด้อเบิ่งมันสิโยน โยนขึ้นหัวแบบนี้เป็นไงครับอ่าม้วนหม่องกล้อง เยี่ยมเลยครับผมบาดนี้เราก็สิไปพ้อของจริงนะครับ เนี่ยมันสิได้ปลาแบบนี้ครับผม ที่จริงว่าจะโชว์การหว่านนะครับผม แต่ว่า
แหครับผม
ถ่ายบ่ติดครับผมอ่าโอเคดีเนาะครับ